อ๋อ มาเบิ่งงัวแม่ลูกบ้านครับ งัวแม่ลูกลูกแม่พร้อมนะครับเด้อลูกคนแดงแดงครับ คนครับเจ้าลูกคน เบิ่งใกล้ๆกันน้ำกัน
ลูกก็บ่ได้เอามาไว้ให้แล้ว
นั่นนะครับ เพิ่งออกเมื่อวานนี่ครับผม
เอ้ย
คลอดลูกเมื่อวานนี่นะครับเนาะ
เอื้อนเอื้อน
นี่แหละครับ
ว่ามันเสียไม่ลูกแล้วก็เลยบ่ได้จงไว้ให้
นี่นะครับเนาะแม่ลูกคมนี่ครับ เปิดไว้บ่ได้นะครับบ่ถึงสองหมื่นครับ ว่าแม่ลูกคมนี่ หมื่นแปดพันครับหนึ่งหมื่นแปดพันแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ งัวถึกเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นตะก้อนเนี่ยเธอลูกแม่เนี่ยก็โอ้
จองไว้อันตาย
ซ้ำนี่ก็สิพุ่นนะครับสามหมื่นพุ่นละสามหมื่นขึ้นไปเนาะครับเนาะ แต่วันนี้ราคาบ่สูงราคาบ่แพง
เก็บ เก็บไว้ให้รถหรอก เบิดก่อนนะ
นี่ครับเบิ่งเอา หาลูกอีกแล้ว เลี้ยงลูกอีกแล้ว นี่นะครับเนี่ย คนใดอยากได้ก็ ทักมาโทรมาครับผม งูถือๆครับแม่ลูกลูกแม่
เขาก็กินต่อมานี่
เอาละครับขึ้นขึ้นมาอยากได้ยังไงก็ทักมาโทรมาเลยครับแล้วเบอร์โทรก็ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองแปดหกศูนย์สามแปด ศูนย์เก้าหกสามเก้าหนึ่งเก้าเก้าสามเก้าครับ มาแค่ไหนก็ทักมาโทรมาเลยครับเด้อลูกตัวที่สองครับเนี่ย เพราะท่านนี่ลูกหลายตัวนะครับเนาะ ลูกคนแดงดีให้ลูกดีอยู่ครับ แดงเข้มดีลูกคน แดงจึ้งครึ่งหุ่นนะครับคุณ เอาคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับแล้ว ขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่ติดตามคลิปว่าชาวเยาอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ